อีแม่มักจ่มเรื่องอีหยังให้เราตลอด
เรื่องเบิ่งมือถือ
เฉลยแม่นบ่
บางเทื่อ
บ่แม่นคำตอบลูกสาวเจ้าคือขี้คร้านอาบน้ำ <laughs> สบีดาย
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
ชื่อวิรดา
ชื่อเป้า
3คำถามทายใจคนเป็นแม่ลูกกันตอบผิดถูกแป้ง พร้อมบ่
พร้อม
เรียนเซิร์นอีแม่ไปเบื้องหลังห้ามลักฟังคำตอบได้แม่ พร้อมแล้วเนาะ
พร้อม
บอกอาหารที่เจ้ามักกินที่สุด
ข้าวผัดหมู
อีแม่มักจ่มเรื่องอีหยังให้เจ้าตลอด
เรื่องอาบน้ำ
อาบน้ำ <laughs> บอกวิชาที่เจ้าบ่มักมาหนึ่งวิชา
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์บ่มักวิชานี่เนาะโอเคโอเคเรียนเซิร์นมั่นใจว่าสิตอบถืกกี่เปอร์เซ็นต์แน่
100%
ที่โทรไปแมนหลักฟังคำตอบทั้งกองเสียทรงซิกเป็นบอลน่ะ <laughs> อาหารอีหยังที่ลูกสาวเจ้ามักกินที่สุด
ข้าวผัด
เฉลย
ถูกต้อง
ถูกต้องอีแม่มักจ่มเรื่องอีหยังให้เราตลอด
เรื่องเบิ่งมือถือ
เฉลยแม่นบ่
บางเทื่อ
บ่แม่นคำตอบลูกสาวเจ้าคือขี้คร้านอาบน้ำ <laughs> แม่นบ่แม่นบ่ผิดละเด้ผิดละเด้วิชาใดที่ลูกสาวเจ้าบ่มักเฮียนเลย วิชานี่
วิชาเลขคณิตศาสตร์
วิเฉลย
ถูกต้อง
ถูกต้องสรุปเด้อ3คำถามตอบถูกเท่าใด
2
ผิดเท่าใด
1
ถูกทำโทษเด้อจ้า <laughs> ก่อนสิถืกแป้งอีแม่มีอย่างสิเว้านำลูกบ่
โอ้แม่หากะฮู้ว่าแม่จ่มหลายเรื่องลูกบ่อยากอาบน้ำแม่คิดว่าเป็นเรื่องใช้โทรศัพท์หลาย
โอ้ยป่านจิ้มแจว
ลูกฮักแม่ลูกบ่อยากทำร้ายแม่
โอเค
มาบัดนี้ที่แม่ได้บัดนี้
มา1 2 3ไป
จัด แม่จัดให้ลูก
จังไหนต้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจ
ขอบใจ
สบีได้
สบายดี
บ๊ายบาย